นิทานคำกลอน เที่ยวตลาดน้ำชิมขนมไทย ตลาดน้ำสวยงาม ไม่เอ่ยนามรู้ว่าไทย แม่ค้าพายเรือไป ขนมไทยขายมากมาย จำปาพี่จำปีสองคนนี้ฝาแฝดกัน จำปาจำปีนั้นจูงมือกันกับพ่อแม่ โอ้ขนมไทยไทย แม่กล่าวให้ทุกคนมอง คุณยายอยากลิ้มลอง แม่จะต้องซื้อฝากยาย จำปากับจำปี เดินไปชี้ขนมกัน แม่ค้าให้ชิมพลันหอมหวานมันอร่อยจริง ป้ายบอกชื่อขนม จำปีชมเขียนสวยงาม ชื่อขนมน่าติดตาม ไม่ต้องถามอ่านชื่อไป ชื่อขนมลืมกลืน ไม่ต้องฝืนกลืนสบาย จำปีชิมไม่อาย เห็นคนขายมองเอ็นดู เม็ดขนุนมีสีสัน จำปานั้นบอกจำปี สีสวยจำปีชี้ จำปาพี่ยิ้มชอบใจ ขนมข้าวต้มมัด ตลาดนัดมีขายกัน เด็กน้อยฝาแฝดนั้นเริ่มผูกพันขนมไทย ขนมตาลสีสวย ฝอยทองช่วยเพิ่มสีสัน ทองหยิบขนมชั้น เคยเห็นกันอยู่ทั่วไทย ขนมจ่ามงกุฎ จำปีหยุดตาจ้องมอง สวยงามน่าแตะต้อง น่าจับจองเป็นเจ้าของ ขนมกลีบลำดวน จำปาชวนให้แม่ซื้อ ฝาแฝดช่วยแม่ถือ ไม่ซนดื้อช่วยถือของ ขนมดอกลำเจียก คุณพ่อเรียกให้มาดู จำปีจำปารู้เพราะคุณครูฝึกสอนทำ คุณยายเคยบอกไว้ น้ำดอกไม้ขนมไทย คุณพ่อซื้อทันใด ฝากยายให้ได้ชื่นใจ จำปีบอกจำปา สังขยาดูน่าทาน ตะโก้รสชาติหวาน เมื่อวันวานฝาแฝดทาน คุณแม่ไม่ลังเล ขนมเรไรซื้อพลัน ขนมไทยมากนั้น แม่แบ่งปันฝากเพื่อนบ้าน ขนมนางเล็ดนี้ ฝาแฝดพี่หัวเราะนำ แฝดน้องเริ่มขบขำ ทั้งสองทำหน้าเหมือนยิ้ม โอ้ ขนมถั่วแปบ วางชิดแอบข้าวเหนียวแดง ใกล้ขนมหม้อแกง เหมือนแอบแฝงสายใยไทย ขนมไทยเป็นของหวาน รับประทานกันทั่วไทย ชาวไทยอยู่ใกล้ไกล ขนมไทยส่งใจกัน